ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน
วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม กับ สี่ ฟัน สาม สอง ชุด สาม ตัว สี่ สาม สอง เจาะ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ สี่ สอง ชุด สาม ตัวตัดเล่น สี่ สาม หนึ่ง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ